สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขัดท่อให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็ มีหินเจียนะครับ แล้วก็ใบปัดผ้ายีนครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นไข่ปลาวาฬนะครับ นี่ครับจากท่อเหลืองๆนะครับเดี๋ยวผมจะขัดให้เงานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเงาหรือเปล่าครับผมก็เพิ่งขัดครั้งแรกเหมือนกันครับ สำหรับใครที่มีรถตีนะครับแล้วสั่งท่อเลสมานะครับมันจะออกเหลืองๆนะครับพอใช้งานหนักๆไป พอใช้งานมากๆมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ อย่างนี้กำลังหน้าขัดเลยครับ ถ้าปล่อยมากกว่านี้ผมว่าจะขัดไม่ดีนะครับ ก็จะเหงาไหมต้องมาดูครับติดตามครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป อะไรลงเลยนะครับ ไม่ค่อยว่างครับต่อแต่โครงหลังคารถตีนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูรอยกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับดูความแตกต่างได้นะครับ อาจจะเดี๋ยว ต้องพาไปดูนก นี่ครับ นี่เป็นสีเหลืองนะครับแต่นี่เป็น แบบเงาเลยครับเงามันมากเลยครับ คนละเรื่องกันเลยครับ นี่ครับ อ๋อ ไม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ สวยครับสวยครับ ก็ลองทำก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เดี๋ยวดูกันต่อไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จทีเดียวเลยครับ โอเคครับ ก็ปัดเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เงาแตกต่างไหมครับ แตกต่างเลยนะครับ เงามันไหม้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ง่ายๆเลยครับ แค่เรารู้จักรักษามันก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเสียเท่าไหร่เลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ